500,000 500,000 500,000หน่ออ่อน500,000มาทำความดีบุรุบาสิกาแก้วสี500,000คนดีที่โลกรอคอย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้มาบวชแต่คนดีสร้างชีวิตให้รุ่งเรือง อุบาสิกาแก้ว ใจแน่แน่วต่อศาสนา หน่ออ่อนอัศจรรย์จะลือลั่นโลกา
แล้วก็พอมารู้ว่ามีโครงการตรงนี้เกิดขึ้นสำหรับลูกผู้หญิงเนาะสมัยก่อนก็จะมีเฉพาะในของลูกผู้ชาย แต่ตอนนี้คือผู้หญิงสามารถที่จะมาเข้าถึงตรงนี้ได้ และเป็นการที่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ตรงนี้ ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของศีลต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาช่วยประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เราสามารถที่จะต่อสู้กับโรคนะคะ แล้วก็ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ในคุณภาพชีวิตที่ดีที่เหลืออยู่นะคะ
พอไปแล้วรู้สึกดีค่ะ บวชกลับมาแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายอะค่ะ ก็เลยอยากจะให้คนอื่นได้รู้สึกเหมือนเราบ้างค่ะ ก็เลยชวนแล้วก็บอกต่อต่อไปค่ะ เหมือนของที่ ดีแล้วบอกต่ออะค่ะ อยากให้คนอื่นเขาได้เหมือนเรา อยากให้คนอื่นเขาได้รู้ความรู้สึกของเราอะค่ะ ก็เลยชวนกันไปหลายๆคน
คนเดียวลำพังจะสำเร็จได้ยังไง ตกลงไหม มารวมดวงใจหาแสงใจให้ดังฝัน ตกลงไหม ทำกันเป็นทีมสู่เป้าหมายที่พอหวัง ยิ่งคิดยิ่งปลื้มใจอยู่ทุกวัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนมาบวชด้วยกัน อยากให้เธอมีบุญญารู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนมาบวชกันทั้งโลกพร้อมใจ สตรีนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เป็น
คือก็อยากได้บุญนะคะแล้วก็อยากทำหน้าที่คนพุทธ ให้เต็ม100%ที่ ดีใจภูมิใจมากไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาพบพุทธศาสนาค่ะ
ก็คนไหนยังไม่ได้มาบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน ก็อยากจะขอเรียนเชิญขอให้ท่านทั้งหลายจงมาบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนแล้วท่านก็จะรู้สึกเองว่ามันจะดียังไงทั้งตัวเราและครอบครัวของเราทั้งลูกหลานเราและสามีเรา มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราเคยใจร้อนเราก็จะใจเย็นลงครอบครัวเราบางครั้งก็จะพูดกันก็จะใช้อารมณ์พูดกันหุนหันใส่กันอย่างนี้นะแต่เราก็มาอบรมในจุดนี้แล้วเราก็จะใจเย็นลงก็เลยขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกคนให้มาบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนกับเรา ก็จะมีความสุขทั้งกายทั้งใจ
เรียนเชิญคุณสุภาพสตรีที่มีใจมุ่งตรงรักพระพุทธศาสนาอยากให้มาร่วมใจบวชอุบาสิกาแก้วนั้นได้กุศลมากมายมาเร็วมาอย่าได้รอช้าโปรดรีบตัดสินใจ ชวนกันมาบวชนาบวชให้ใจสบายครองสบายแก้วดูสักครั้งปลื้มทั้งใจและกายเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีมีธรรมะภายในมาเร็วมาอย่าได้รอช้าโปรดรีบตัดสินใจเพราะบุญคือทุกสิ่งสำเร็จในทุกอย่างบวชเถิดอย่ารอช้า เป็นปรากฏการณ์อุบาสิกาแก้วครั้งยิ่งใหญ่ พิทักษ์ศาสนา500,000ใจ ฟื้นฟูศีลและทำให้กว้างไกลเร่ง
อุบาสิกาแก้วของเรานี้นะคะ เป็น โครงการที่อบรมอย่างมีระบบระเบียบสามารถส่งผลให้กับตัวเองสามารถปฏิบัตินำไปปฏิพฤติปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ถ้าทุกคนสามารถเข้าอบรมได้นะคะ ก็จะทำให้สังคมของเรามีความสงบร่มเย็นนะคะ ไม่มีคนคิดร้ายต่อกัน ก็จะ ไม่มีการแบ่งสีแบ่งพวกนะคะ มีแต่เป็นชาวพุทธด้วยกัน เป็นคนที่เป็นมนุษย์ในโลกด้วยกัน ก็จะไม่สามารถไปเข็นฆ่าคนอื่นได้นะคะ ไม่คิดอยากจะทำร้ายคนอื่น อันนี้สังคมเราก็จะสงบร่มเย็น คนถ้ามานั่งสมาธิเยอะๆ เหมือนที่หลวงพ่อบอก ก็จะเห็นว่า พลังของธรรมะก็จะทำให้โลกของเราเย็นลงสงบลงได้อย่างมากเลยค่ะ
เชิญน้องหญิงทั้งหลายบวชอุบาสิกา แก้วหน่ออ่อนนั่นนา 500,000 คนทั่วโลก
ในวันที่ 16 เมษายนนี้ไง แล้วไปรับสไบแก้วหน่ออ่อน22 เมษา
แล้วมารวมรอพระ นี่เป็นครั้งสุดท้าย จุดประทีปมากมายเชิดชูพุทธธรรม
เชิญหญิงทั้งหลาย บวชอุบาสิกา แก้วหน่ออ่อนนั้นนา แด่บิดามารดา
ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เมตตาคิดโครงการ ฟื้นฟูศีลธรรมมาเพื่อที่จะให้ ลูกๆทั่วทั้งประเทศนี้ได้เข้าร่วมโครงการนะคะคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการนี้ สำหรับ ตัวผู้เข้าร่วมโครงการเองเนี่ยจะได้บุญนะคะได้บุญเพราะว่าบุญนี้ จะเป็นพลัง ที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรียกว่าปิดอบายแล้วก็เปิดสวรรค์เลยทีเดียวนะคะ
ใน60 ล้านคนคนในประเทศนี่ <laughs> คือว่าให้ทุกคนในหัวใจเป็นพุทธ เนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนนะในเพศในภาวะในความเป็นพระในความเป็นเณร ในความเป็นอุบาสกอุบาสิกาทั้งชายและหญิงนี่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว ก็ชื่อว่าเป็นการทำลงไว้ซึ่งพุทธศาสนาและเป็นการส่งเสริมพุทธศาสนารักษาพุทธศาสนาไว้ให้ยืนยาวต่อไปนะ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ดวงใจจงบอกใครๆว่าหญิงไทยบวช500,000เชิญคุณมาเป็นตำนาน500,000บวชยอดหญิงไทยจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินธรรม บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขอยืนสู้สร้างบุญใหญ่วันที่ไกลมาถึงคือวันที่โลกใสหญิงไทยรุ่นใหม่หน่ออ่อนสาย500,000 คนเรามีตะวันดวงเดียวและมีพระจันทร์ภายในสว่างสดใสถ้าเรามองจากกลางนี้
โบราณเขาว่าไว้ ถ้าเกิดพ่อแม่ตายไปก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของผู้ชายเนี่ยขึ้นบนสวรรค์ตัวของหนูเองก็มีโอกาสมาถึงแล้ว อยากให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์หนูก็บวชให้พ่อแม่ในครั้งนี้ก็หนูคิดว่าก็คงเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็พ่อแม่คงจะภูมิใจในตัวหนูค่ะ
นี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของสุภาพสตรีนะครับที่เป็นชาวพุทธจะได้ บวชและร่วมกันปฏิบัติธรรม นะครับซึ่งคิดว่า ถ้าหากการดำเนินการดำเนินงานครั้งนี้สำเร็จนะครับ
บน
อุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนเหล่านี้ที่บวชแล้วนี่ก็คงจะนำหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า
โลกนี้มีคนล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คน
ไปเผยแพร่หรือไปแนะนำให้ประชาชนในพื้นที่
โลกเราดูช่างกว้างใหญ่
ได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง
ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล
ซึ่งจะส่งผลต่อความ
เธอแปลกใจบ้างไหม
สงบสุขของสังคมครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะตั้งใจเกิดขึ้นจริงๆไม่ฝันไปที่เรานั้นได้พบโครงการดีเช่นนี้ไม่ต้องลังเลต่อไปตัดสินใจได้เลยทันที บวชอุบาสิกานี้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เรา